โอ้โอ้โอ้ยโอ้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 ย โอ้โอ้โอ้ย ครับ ครับหนึ่งสองสามสวัสดีครับพวกเรานะครับพรรค ร่วมใจอาสาพัฒนาสิริเกตนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอแนะนำสมาชิกของพรรคเราเลยนะครับผมนะครับนายอมฤตมีสุขนะครับเป็นประธานพรรคเบอร์สามนะครับ
สวัสดีค่ะนางสาวเสียตอนนี้ค่ะเป็นรองหัวหน้าพรรคค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวมริชัยคำเคนค่ะ เป็นรองหัวหน้าพรรคค่ะ สวัสดีค่ะนางสาวชยาดาจันทศิลาค่ะ สวัสดีค่ะปอมรินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะแพทย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะ
ครับสโลแกนของพวกเราคือสิริเกตก้าวไกลด้วยใจเป็นหนึ่งนะครับ
วันนี้นะคะ พวกเราก็ขอฝากเบอร์สามไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ นโยบายของพวกเรานะคะ ก็รับรองว่าทุกคนจะต้องตกตะลึงและชอบในนโยบายของพวกเราแน่นอนค่ะ แต่วันนี้ขออุบไว้ก่อนนะคะ ถ้าอยากรู้ยังไงก็อย่าลืมเปิดใจเลือกพวกเรานะคะ เบอร์สามค่ะ
เบอร์สามครับ
เบอร์สามนะคะ เบอร์สาม
ครับก็ถ้าเกิดชอบพรรคพวกเรานะครับ หรือใครจะเลือกพรรคพวกเรานะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมนะคะ ชอบเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์สองอย่าลืมกาเบอร์สามนะคะ
หนึ่งพวกเรากล้าคิดกล้าทำกล้าพัฒนาสตรีสิริเกตจะก้าวหน้าเข้าหูหากาเบอร์สามครับก่อนจะจบไปนะครับ พวกเรามีเพลงพิเศษนะครับที่จะมอบให้พี่น้องโรงเรียนสตรีสิริเกตนะครับ
เอา one two three
คุณจงไว้ใจเราทำงานเธอปีนี้ให้เรามาสานต่อ คุณโอเคไหมถ้าเราจะทำเพื่อคุณทุกอย่างให้ถ้าคุณไม่คิดอยู่หากว่าคุณเองยังไม่รู้ มาเข้าคูหาเลือกกาเบอร์สามโอเคป่ะ
คุณจงไว้ใจเราทำงานเธอปีนี้ให้เรามาสานต่อ คุณโอเคไหมถ้าเราจะทำเพื่อคุณทุกอย่างเฮ้
ถ้าคุณไม่คิดอยู่หากว่าคุณเองยังไม่รู้ มาเข้าคูหาเลือกกาเบอร์สามโอเคป่ะ
โอเคป่ะ
โอเคจ้า
ครับพรรคของพวกเรานะครับก็ขอ ขอบคุณพี่น้องชาวชมพูขาวทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ